สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited-เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดคุณสันตติกุลได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่มพลังบวก V1 โดยได้โพสต์ข้อความว่า มีกรรมจากการทำคอนเทนต์บาป สร้างเรื่องหลอกลวงผู้อื่น นางคังคกตาโปน ยอมรับแล้วโดนหลอกเงิน เมื่อคืนนางคังคกไลฟ์สด บอกว่าผู้ชายคนหนึ่งอยู่ที่เมืองไทยเป็นตัวกลางในการซื้อที่ดินหลอกเอาเงินของนางไป นางโอนเงินให้ผู้ชายคนดังกล่าวเพื่อมาซื้อที่ดินที่ไทยแต่ผู้ชายคนนั้นกลับนำเงินไปจ่ายค่าซื้อที่ดินแค่บางส่วน จึงฟ้องร้องกันอยู่ และเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเจ้าของที่ดิน ไม่เกี่ยวกับวงแหวน ไม่เกี่ยวกับจำเลย ผมคนหนึ่งไม่เชื่อที่นางพูด ตอนนี้พวกวงแหวนรอบนอกกำลังแตกกัน ขืนนางแฉเรื่องนี้อีกจะยิ่งแย่ไปกันใหญ่ นางคังคกบอกด้วยว่า มีคนเอานางมาแขวน เรื่องที่โดนหลอกเงิน คนแขวนต้องการทำลายกลุ่มวงแหวนรอบนอกที่เป็นยูทูบเบอร์สายจำเลย ผมว่าเจ๊คังคกฮอลแลนด์แกสมควรโดนหลอกคนที่เอาเรื่องนี้มาเปิด คือสมุนของมาดามลาเต้ที่อยู่อังกฤษ ในแชทหลุด สมุนมาดามพูดชัดว่า นางคังคกโดนหลอกให้ซื้อที่ดินซึ่งเป็นโฉนดปลอมแล้วคนที่ปลอมโฉนดก็คือป้าจอจานที่เป็น FC จำเลยสายเปย์ จริงๆนางคางคกก็รู้ว่าสมุนมาดามคนที่นินทานางชื่อพิสมัยแต่นางเมกาไปไลบีกับคนของมาดาม ตลกนะครับเห็นในไลฟ์สดนางคางคกรู้ทุกเรื่องที่ความโง่เขลาของตัวเองกลับไม่รู้นี่แหละครับวันๆทำแต่คอนเทนต์บาปหลอกลวง FC ให้ร้ายคนอื่นกรรมมันจึงสนองกลับโดนหลอกเสียเอง ฝากถึงนางคางคกตาโปนนะ นี่แค่เริ่มต้นกรรมจากการทำคอนเทนต์บาปหากินกับการตายของเด็กน้อยคนหนึ่งมันจะย้อนกลับไปสู่คุณและครอบครัวอีกเรื่อยๆความวิบัติกำลังจะมาเยือนพวกคุณ เรามาต่อกันที่ทางด้านของกลุ่มบักเกิบกันต่อนะคะ โดยได้มีชาวโซเชียลท่านหนึ่งได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่มบักเกิบโดยมีใจความว่า เห็นข่าวดังกระชนผู้ใหญ่บ้านสี่โก คลิปวงไฮโล การลักลอบเล่นการพนันถือเป็นการกระทำความผิดกฎหมาย ไม่ว่าเจ้าของสถานที่และผู้ร่วมเล่น จึงฝากผู้ใหญ่บ้านถือว่าเป็นหน้าที่ของรัฐ มาตรา 28 ผู้ใหญ่บ้านมีหน้าที่และอำนาจในการที่เกี่ยวด้วยความอาญาดังต่อไปนี้ คือข้อ 1 เมื่อทราบข่าวว่ามีการกระทำผิดกฎหมายเกิดขึ้น หรือสงสัยว่าได้เกิดขึ้นในหมู่บ้านของตนต้องแจ้งความต่อกำนันนายตำบลให้ทราบ ข้อ 2 เมื่อทราบข่าวว่ามีการกระทำผิดกฎหมายเกิดขึ้น หรือสงสัยว่าได้เกิดขึ้นในหมู่บ้านที่ใกล้เคียง ต้องแจ้งความต่อผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้านนั้นให้ทราบ ข้อ 3 เมื่อตรวจพบของกลางที่ผู้ที่กระทำผิดกฎหมายมีอยู่ก็ดี หรือสิ่งของที่สงสัยว่าได้มาโดยกระทำผิดกฎหมาย หรือเป็นสิ่งของสำหรับใช้ในการกระทำผิดกฎหมายก็ดี ให้จับสิ่งของนั้นไว้ และรีบนำส่งต่อกำนันนายตำบล ข้อ 4 เมื่อปรากฏว่าผู้ใดกำลังทำผิดกฎหมายก็ดี หรือมีเหตุควรสงสัยว่าเป็นผู้ที่ได้กระทำผิดกฎหมายก็ดี ให้จับผู้นั้นไว้ และรีบนำส่งต่อกำนันนายตำบล ข้อ 5 ถ้ามีหมายหรือมีคำสั่งตามหน้าที่ราชการให้จับผู้ใดในหมู่บ้านนั้น เป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่บ้านที่จะจับผู้นั้น และรีบส่งต่อกำนันหรือกรรมการอำเภอตามสมควร ข้อ 6 เมื่อเจ้าพนักงานผู้ที่มีหน้าที่ออกคำสั่งออกหมายสั่งให้ค้นหรือให้ยึด ผู้ใหญ่บ้านต้องจัดการให้เป็นไปตามกฎหมาย ฝากถึงชาวบ้านสี่ก่อผู้ใหญ่บ้าน เรามาต่อกันที่ทางด้านของป้าบุหลันกันต่อนะคะ โดยป้าบุหลันได้หยิบยกเอาคำพูดของเสี่ยขายข้าวขาหมูที่ออกมาพูดถึงพระอาจารย์พล ที่บอกว่าพระอาจารย์พลนั้น ไม่รู้เรื่องอะไรเลย โดยป้าบุหลันได้โพสต์ข้อความลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความว่า สาธุกับพระอาจารย์พลที่ไม่รู้หีรู้แตดตามที่ลูกศิษย์เอกของท่านยืนยันมา เพราะถ้าอาจารย์ดันทะลึ่งไปรู้ทั้งฮีทั้งแตด งานนี้บรรลัยล่ะค่ะปาราชิกฮ่าโสสิโสสิพระท่านย่อมรู้และลงโทษคนทำผิด บ้านใต้บ้านเหนือรู้กันทั่ว พี่โนดก็รู้แล้ว
พระอาจารย์พลท่านไม่รู้หี่รู้แตกอะไรเกี่ยวเรื่องที่ว่ามึงมโนกันขึ้นมาเองเลย พระอาจารย์พลท่านไม่รู้หี่รู้แตกอะไรเกี่ยวเรื่องที่ว่ามึงมโนกันขึ้นมาเองเลย พระอาจารย์พลท่านไม่รู้หี่รู้แตกอะไรเกี่ยวเรื่องที่ว่ามึงมโนกันขึ้นมาเองเลย
หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า นั่นมันคำพูดที่พูดกับพระหรอ ป้าบุหลันได้มีการตอบกับความคิดเห็นนี้ว่า ดงผู้ดีขี่อันผาดก็อย่างนี้แหละค่ะ วายพูดถึงพระป้ารัตนามาเอาขาหมูไปสั่งสอนหน่อย หยาบได้ใจนะพ่อสายบุญ ขอให้พระท่านลงโทษแกอย่างหนัก วันนี้ไอ้ตัวนี้ดิ้นทั้งวันเลยเหรอ พูดถึงพระแบบนี้ไม่กลัวปากเน่าเหรอฟ้าฝ่ายอ้วน การศึกษาไม่มีไม่เป็นไร แต่วุฒิภาวะ การพูดการแสดงออกบ่งบอกถึงกำพืชว่าได้รับการอบรมสั่งสอนมามากน้อยเพียงไร ตายตายไอ้เบาหวานพูดกับพระแบบนี้หรอ สถุนทั้งนั้น FC แต่ละตัวไม่ไหวอ่ะ พระอาจารย์ไม่ได้สอนส่วนสานุศิษย์เอกรู้เรื่องฮิแตดเป็นอย่างดีเพราะได้ศึกษากามวินัยมาด้วยตนเองฮ่าฮ่าฮ่าเก่งจริง วายระดับเจ้าของโรงงานทำไมพูดจาหยาบคายแบบนี้คะป้า ขอให้พระอาจารย์ลงโทษมันอย่างหนัก นี่นะคำพูดของเศรษฐีไฮโซ เศรษฐีกำมะโลไร้การศึกษาคำพูดคำจาหยาบคาย สะทุนมากนี่ใช้คำพูดกล่าวอ้างถึงพระแบบนี้ได้ด้วยหรอ มันกล้าพูดแบบนี้กับพระที่ช่วยเหลือมันตอนตกต่ำได้ไง ไม่แปลกใจเลยถึงสนิทกับจำเลย ขนาดอยู่กับพระมาตั้งนานไม่ได้ซึมซับพระธรรมเข้าถึงจิตใจเลย